นี่ครับเจ้าภาพโรงทานปลาปลาทอดใช่ไหมครับ
ครับปลาทอด
แล้วก็มีปลาอะไรด้วยเมื่อกี้ปลาปลาพริก
ปลาไอ้แกงแกงพริกแกงแกงแกงเผ็ดเนี่ย
อ๋อแกงเผ็ดก็หลากหลายเมนู มามาจากครอบครัวไหนครับพี่
ครอบครัว เอกภพ
เอกภพ
เอกภพจำปี
บ้านอยู่แต่วัดแจ้ง
ครับอยู่ข้างวัดแจ้ง
อ๋อนี่ครับ เรียกว่าขายขายดีมากคนมารับกันเยอะ
เอามาทานเลย
อ่า อ๋อครับปกติเราทอดขายได้ไหม อ๋อ
ขายจะขายสดส่งตามงาน
อ๋อ วันนี้พิเศษนำมาเลี้ยง
นำมาเลี้ยง
วันนี้เลี้ยงโรงทานนะครับ
เลี้ยงลงทาน
อ่ากลิ่นหอมมากครับนี่ โอ้ครับ สดๆเลย
สดๆเลย
อันนี้เราหายังไงครับเนี่ยหา
วิ่งเรือผีหลอกให้มันกระโดดลงเรือเอง
อ๋อครับ อ่าเดี๋ยวไว้เจอกันวันทอดกฐินอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
อ่าโอเค ขอบคุณมากครับ
นี่ก็
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่งานทอดผ้าป่าสามัคคีวัดแจ้งนะครับโรงทานนะครับจุดนี้ก็เลี้ยงไก่ทอดนะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ทอดใช่ไหมครับ อ๋อปลาเลี้ยงปลาทอด อ๋อนี่ครับ อ่านี่ครับบรรยากาศนะครับ
แกงพริกลูกปลาทอดลูกปลา
อ๋อทอดอะไรนะ อันนี้แกง
แกงแกงแกงพริก
อ๋อแกงพริก อ๋อครับอ่า นะครับ
อร่อยมากเลยค่ะถั่วเขียว
อ่านี่ที่ทอดเสร็จแล้วนะ จากจากครอบครัวไหนครับนำมาเลี้ยงวันนี้
ครอบครัวคุณเอกภพจำปีในคงจันทร์
อ๋อครับ
พบกับนางจำปีคงจันทร์
อ๋อครับอ่านี่ครับ
อ่าด้วยเรือผีหลอก
อ๋อ นี่ครับ
ให้มันกระโดดลงเรือเอง
อ่าครับ
ไอ้นี่เรียกเลย